สวัสดีน้องทุกคนครับ พี่จะรีวิวบาร์บี้ผมสีพิเศษนะครับ เป็นสีที่หายากมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ไม่มีในร้านทั่วๆไปนะครับ นั่นก็คือ สีอะไรเราไปชมกันดีกว่านะครับผม เริ่มต้นที่สีชมพูกันก่อนดีกว่าครับ เป็นบาร์บี้ผมสีชมพูนะครับ ผมยาวมาก ตาจะสีออกฟ้าๆนะครับ ต่อมาตัวที่สองครับ ผมสีชมพูเหมือนกัน ผมยาวมากนะครับ มีขนตานะ และสีชมพูอ่อนนะครับ ตอนนี้ อันนี้มาหัวเดียวเองนะ เดี๋ยวหมด หมดพี่ไม่รู้นะ ตาสีฟ้าๆและสีพิเศษสีต่อไปครับ เป็นสีม่วง สีม่วงนะครับ มีขนตานะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจสั่งบาร์บี้นะครับ เริ่มต้นน้องก็ แอด Facebook ร้านค้าเรามาได้ที่ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ หลังจากนั้นน้องก็ทำการทักแชทเรามานะครับ เราเลือก body ว่าต้องการเป็นข้อต่อหรือเป็นเนื้อซิลิโคนนะครับ ถ้าเป็นข้อต่อตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเป็นซิลิโคน สองตัว สองร้อยห้าสิบ บาทครับ หลังจากที่ เลือก body เรียบร้อยแล้ว น้องก็ทำการเลือกสีเอ่อเลือกหน้า โอเคนะครับ หน้าและหน้าและผมอืมมันจะมีรหัสตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง เอ สามสิบ นะครับ น้องก็ไปดูว่าต้องการแบบไหน โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ สรุปยอดกับทางร้านค้าได้เลยครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับบาร์บี้ราคาถูกของเรา เป็นข้อต่อตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเป็นเนื้อซิลิโคน สองตัว สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เลือก สีผมและเลือกหน้าได้เลยนะจ๊ะ ว่าต้องการแบบไหน โอเค พบกันใน YouTube ครับ แล้วก็ใน Facebook บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ